สวัสดีครับ ตารางเงินเข้าบัตรเดือนมิถุนายน มีวงเงินเข้าบัตรสูงสุดถึง 2,680 บาทผ่านบัญชีพร้อมเพย์ซึ่งแต่ละท่านอาจจะได้ไม่เท่ากันนะครับ เป็นเงินสดกดได้ ใครได้เท่าไหร่และมีวงเงินอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ วันที่ 1 แน่นอนเงินค่าแก๊ส 80 บาททุก 3 เดือนนะครับ ตัวแปรก็คือถ้าท่านใดไม่ได้ใช้สิทธิ์ค่าแก๊สนี้ท่านก็จะไม่ได้รับ 80 บาทเข้าบัญชีนะครับทุก 3 เดือน ต่อไปก็เงินผู้สูงอายุนะครับตามช่วงอายุเป็นขั้นบันไดตั้งแต่ 600 ถึง 1,000 บาท จะเข้าทุกวันที่ 10 มิถุนายน แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเข้าไวขึ้น 1 วันนะครับ เป็นวันที่ 9 มิถุนายนนั่นเอง ตัวแปรก็คือตามช่วงอายุของแต่ละท่านนะครับ ของผู้สูงอายุก็จะได้เงินไม่เท่ากัน ต่อไปนะครับ ก็เป็นเบี้ยความพิการอีก 800 บาท วันที่ 9 มิถุนายนนะครับ แน่นอนตัวแปรก็คือถ้าท่านเป็นผู้พิการท่านก็จะได้เงินส่วนนี้ไปนะครับ800 บาท แต่ว่าท่านก็ต้องมีบัตรผู้พิการนะครับ ส่วนท่านใดที่ไม่เป็นผู้พิการก็แล้วแต่แต่ว่าไม่มีบัตรผู้พิการ เงินส่วนนี้ท่านก็จะไม่ได้รับนะครับ ต่อไปก็คือเงินเด็กแรกเกิด 600 บาท ตัวแปรก็คือถ้าท่านมีเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ 6 ขวบ ท่านก็จะได้รับเงิน 600 บาทนะครับ เป็นเบี้ย เงินชีพเด็กแรกเกิดนะครับ แต่ท่านอายุเกิน 6 ขวบขึ้นไปท่านก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นี้นะครับ และท่านจะต้องลงทะเบียนรับเงินเด็กแรกเกิด 600 บาทนี้ก่อนนะครับถึงจะได้รับเงินนี้ ถ้าไม่เช่นนั้นท่านก็หมดสิทธิ์นะครับ ต่อไปนะครับ วันที่ 20 มิถุนายนแน่นอนครับ เบี้ยผู้พิการเพิ่มอีก 200 บาท ตัวแปรก็คือ ถ้าท่านเป็นผู้พิการนะครับ และมีบัตรประชารัฐในรอบใหม่นี้นะครับ ท่านถึงจะได้รับเบี้ยผู้พิการเพิ่มอีก 200 บาทผ่านเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะครับทุกเดือนนั่นเอง ซึ่งถ้ารวมยอดทั้งหมดแล้วก็จะมีเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัญชีพร้อมเพย์ถึงสูงสุด 2,680 บาทนะครับ แต่ต้องบอกนะครับว่าเงินจำนวนนี้ได้ไม่เท่ากันทุกคนนะครับ ก็แต่ละคนก็มีเงื่อนไขแตกต่างกันไปนะครับ และส่วนเงินที่เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แต่ว่าไม่สามารถเกิดกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ ก็จะมีเงินรูดซื้อสินค้าร้านค้าธงฟ้านะครับ 300 บาท ซึ่งจะได้เท่ากันทุกคนนะครับทุกเดือนนั่นเอง และต่อไปก็คือเงินค่าเดินทาง 750 บาท ก็จะได้เข้าทุกเดือนเท่ากันทุกคนนะครับ ซึ่งแต่ละท่านอาจจะใช้ในการเดินทางที่แตกต่างกันไปไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งถ้าใช้ไม่หมดในแต่ละเดือนและคงเหลือยอดเท่าไหร่ ก็จะไม่สามารถนำไปทบในเดือนต่อไปได้นะครับ จะเป็นการใช้ในเดือนต่อเดือนเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าจะรวมวงเงินแล้วก็จะเป็น 1,050 บาทเลย ซึ่งเงินจำนวนนี้จะไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ แต่ว่าจะต้องใช้ผ่านบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับ ในการซื้อสินค้าหรือว่าใช้ในการเดินทาง 750 บาทสำหรับรถไฟรถเมล์หรือว่ารถไฟฟ้าก็แล้วแต่นะครับ ทั้งบขส.ต่างจังหวัดก็สามารถใช้ได้นั่นเอง กล่าวมาทั้งหมดนี้คือ วงเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนมิถุนายน ผ่านบัตรประชาชนทางบัญชีพร้อมเพย์นะครับ ทั้งเงินสดที่กดได้และกดไม่ได้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเงินจำนวนนี้จะได้ไม่เท่ากันทุกคนนะครับ แล้วแต่ตัวแปรของแต่ละคนว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ และนี่คือสาระความรู้ที่นำมาบอกกล่าวในวันนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ให้กับผมนายแว่นด้วยนะครับ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ส่วนวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ